สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อใครจะเข้ามาเป็นรักสุดท้ายของคุณ รักสุดท้ายก็คือจะเป็นคนที่คุณเนี่ยจะได้อยู่กับเขาไปจนตายจากกันนะนะคะ เพราะเป็นรักครั้งสุดท้าย มา ดูกันว่า รักครั้งสุดท้ายจะเป็นใคร หนึ่งถ้วย สองถ้วย เออ เมจิเชียน โอ้ สิบเหรียญ สมกับหัวข้อนะคะ รักครั้งสุดท้ายของคุณ สิบไม้ สามเหรียญ แปดดาบ The Emperor โอเค ดูซิมีลัคนาราศีอะไรที่ปรากฏขึ้นมาบ้างนะคะ มี มีเมษ มีราศีเมษ แล้วก็มีราศีธาตุ จริงๆก็มาทุกธาตุนะ ดินน้ำลมไฟมาหมดเลยนะคะ ค่อนข้างจะเด่นที่เมษ ราศีธาตุไฟ อืม แล้วก็เขาอาจจะอยู่ในลัคนาหรือราศี เอ่อ ธาตุดินได้นะคะ กันมังกรพฤษภได้ แล้วก็ธาตุน้ำเมษสิงห์ เอ้ย ธาตุน้ำเมถุน ไม่ใช่สิ มีนกรกฎพิจิก ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลม เมถุนตุลกุม คนคนนี้ เขา ผู้อ่านว่าเขาเป็นคนที่พร้อม เพียบพร้อมในตอนที่เขาเจอคุณเนี่ย ตัวเขาจะพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมที่จะมีครอบครัว พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะรับอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต พร้อมในที่นี้หมายถึงพร้อมทั้งในเรื่องของ การงานการเงินในเรื่องของภายนอกแล้วก็ในเรื่องของภายในภายในก็คือในเรื่องของความรู้สึกหรือจิตใจของเขา นะคะ จะไม่ใช่คนที่แบบว่า คือก่อนหน้านี้เขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละนะแต่ว่าตอนที่เขาเจอคุณเนี่ยมันเหมือนเขาพร้อมทั้งกายทั้งใจอะค่ะ ก่อนหน้าเขาอาจจะเคยมีปมมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแก้มาแล้วอะแก้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะมีความรักพร้อมที่จะแบบ มีใครสักคนเข้ามาเป็นคู่ของชีวิต ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแต่ว่าได้จบลงนะคะแล้วก็ หมายถึงตอนนี้ตัวเขาก็คือเป็นอิสระแล้วอะไม่ได้มีพันธะผูกพันอะไรหรือว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะต้องแก้ไข ตอนที่เขาพบคุณ ฐานะหน้าที่การงานการเงินอยู่ในระดับที่ ไม่จนอะ ไม่จนนะคะบางคนรวยเลยอยู่ในฐานะดีฐานะแบบร่ำรวยเลยทีเดียว แต่ถ้าไม่รวยก็คือไม่จนไม่มีทางแบบว่า เอ่อ จะพาคุณมากัดก้อนเกลือกินหรือว่าหาเช้ากินค่ำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะจะต้องเป็นคนที่เอ่อ อยู่ด้วยคือถ้าคุณอยู่ด้วยก็คืออยู่แบบสบายๆอะค่ะ ไม่ต้องปากกัดตีนถีบไม่ต้องหาเช้ากินค่ำไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องดิ้นรนว่าแบบเฮ้ยหยุดทำงานไม่ได้ถ้าหยุดทำงานคือไม่มีอะไรจะกินอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแต่ก็คือจะใช้ชีวิตแบบ ค่อนข้างสบายๆฐานะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะคนเนี้ย อืม แล้วก็เขาพร้อมที่จะ ดูแลคุณ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณอย่างที่บอก พร้อมที่จะมีความรัก มีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ๆ energy ใหม่ๆเลยนะคะ มันไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นคนเก่า <laughs> เพราะฉะนั้นบางทีบางคนมาดูแล้วบอกว่าอยากได้คนเก่าอ่ะรอคอยคนเก่ากลับมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็อ่ะอย่าไปซีเรียสถ้าถ้าคุณรอคนเก่าคุณก็รอไปนะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการอ่านไพ่แบบ Random แบบ general reading นะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็คุณก็ไม่จำเป็นต้องให้ไพ่เนี่ยมากำหนดชีวิตคุณว่า เออฉันจะต้องมีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันจะต้องรอคนเก่า มันขึ้นอยู่กับตัวคุณคุณรักคนไหนคุณอยากรอคนไหน คุณอยากได้คนไหน ก็ตามใจคุณเลยแต่อันนี้คุณอ่านก็แค่อ่านอ่านตามหน้าไพ่เนาะ โอเคทีนี้ถ้าตามหน้าไพ่ก็คือเป็นเป็น energy ของคนใหม่ๆที่จะเข้ามา เป็นรักครั้งใหม่ที่ ถ้าคุณเจอปุ๊บ คุณจะรู้สึกถูกชะตาต้องใจ รู้สึก เหมือนตกหลุมรัก รู้สึกชอบ รู้สึกแบบ มีแรงดึงดูด ถูกสเปค ทั้งคุณและเขานั่นแหละ จะมีความรู้สึกแบบ มีแรงดึงดูดต่อกัน มีความเสน่หานะคะ มีความแบบว่า ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณกับเขาจะรักกันมาก เมื่อได้อยู่ด้วยกัน ได้คบหากัน คนคนนี้เป็นคนที่เก่ง เก่งไปหมดรอบด้าน เก่งหลายอย่างนะคะ เขาอาจจะแบบทำงานพวกเกี่ยวกับ ออกแบบ ก่อสร้าง วิศวกร สถาปนิก อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับ เอ่อ การให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย หรือติดต่อประสานงานกับคนอื่น งานที่ต้องมีการพบปะผู้คน มีการติดต่อสื่อสารกับผู้คน อืม แล้วก็ เป็นคนที่ทำงานหนัก ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง งานกับเงินก็สอดคล้องกันนะคะ งานหนักแต่เงินก็หนักเช่นกัน มีความเป็น The Emperor ด้วย ซึ่งก็หมายความว่าตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะสูง อาจจะเป็นพวกมียศ มีสี มี มีตำแหน่ง เป็นพวกทหาร ตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า เอิ่ม เป็นหมอก็ได้นะคะ เป็นหมอก็ได้ อืม แล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นนักธุรกิจได้ด้วย เมื่อกี้บอกไปว่าเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายใช่ไหม มันก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะ ว่าจะต้องเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ บางคน บางคนอาจจะเป็น บางคนอาจจะแบบ อ่ะ ยังไม่เคยมีครอบครัวมาเลยก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่อบอุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะ The Emperor Magician สามารถเป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนไทยได้ไหมก็ได้อีกนะ คนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ ขี้กังวลหน่อยนะ ขี้กังวลแล้วก็บ้างานนะคะ ถ้าจะบอกว่ามีข้อเสียอะไรก็คือน่าจะเป็นเรื่องเนี้ย เป็นพวก เอ่อ คิดมากคิดเยอะ ขี้กังวล แล้วก็ บ้างาน เวลาทำงานนี่คือทุ่มเทเต็มที่ อืม แต่เรื่องของ ความอบอุ่น ความ ดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำได้ดีเหมือนกัน รักครอบครัว เป็นคนรักครอบครัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูว่า ไพ่มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับคนคนนี้อีก Love Life ว้าว เขาเป็น เขาเป็นความรักที่ เรียกว่าเป็น love of your life เป็นความรักของชีวิตของคุณ เป็น เป็นความรักที่ดี เพราะว่าก็ตามหัวข้อเลยนะคะ จะเป็นรักสุดท้ายของคุณ เป็นคนที่ คุณจะรู้สึกว่ารักอย่างที่ไม่เคยรักคนอื่น รวมทั้งตัวเขาด้วย เมื่อเขากับคุณได้เจอกันอ่ะ มันจะเป็นรักที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณและเขา อืม อะไรอีก เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อน ทำไมผู้อ่านรู้สึกอยากเปิดใบนี้อีกอะ ให้สามใบดีกว่า เกโกโรมัน ถ้าเป็นชาวต่างชาติ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะเป็นชาว อิตาลีหรือออกแนวยุโรป โซนยุโรปได้นะคะ อิตาลีโรมัน กรีก อะไรพวกนี้ หรือถ้าเป็นคนไทย ผู้อ่านนึกถึง จังหวัดที่มีเมืองเก่าอะ อยุธยา สุโขทัย อะไรอีก อะไรอีกที่มีเมืองเก่าอะค่ะ พวกเนี้ย อืม ที่มีพวกซากปรักหักพังหรือว่า ซากปราสาท บุรีรัมย์ได้ไหม บุรีรัมย์ นครราชสีมา เออ นั่นแหละ ก็ลอง ลองไปนึกดูนะ ผู้อ่านนึกไม่ออกอ่ะ ก็จะนึกออกประมาณนี้นะคะ ที่เป็น ที่เคยเป็นเมืองเก่ามาก่อน หรือว่าเป็นเมืองที่มีพวก อย่างเงี้ย มีพวกซากปรักหักพัง มีพวก มีพวก เอ่อ โบราณสถานต่างๆอ่ะ นะคะ Wisdom เป็นคนฉลาดบอกแล้ว คนนี้เป็นคนฉลาด แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นหมอได้ด้วย อืม อาจจะฉลาดขั้นนั้น เป็นด็อกเตอร์ เป็นหมอนะคะ แล้วบางคนมีเซนส์ด้วย เซนส์ดีนะ อาจจะแบบ ดูดวงได้เลยด้วยซ้ำในบางคน โอเค อ่ะ ไพ่บ่งบอกถึงคนคนนี้ไปแล้ว Romantic feeling เมื่อคุณได้พบกับเขาได้รักกับเขา มันจะมีความรู้สึกแบบ หวานฉ่ำ True Love ก็ออกมา True Love Romantic Feeling ก็อย่างที่บอกเขาเป็น Love of your life อะค่ะ คุณจะรู้สึกรักอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะเขาเป็นรักแท้ รักจริง แล้วก็เป็นรักสุดท้ายของคุณ แล้วคุณจะมีความสุขมากเมื่อได้เจอเขา ได้อยู่กับเขา ทั้งคุณและเขาจะแบบ อิ่มเอมเหมือนเติมเต็มกันและกัน เหมือนแบบในที่สุดเราก็หากันเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ว้าว ไพ่ดีมาก It is safe for you to love และเมื่อคุณได้รักกับเขาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีไปหมด คุณจะแบบ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยเจอความรักที่มันเป็น toxic ความสัมพันธ์ที่ ที่มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด หรือ มีความรู้สึกเศร้า เคยผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ คุณจะไม่เจอกับคนคนนี้ ทุกอย่างมันจะลงตัว มันจะลงล็อก มันเหมือนเป็นคู่ที่ ศีลเสมอกัน เป็นคู่ที่คู่สร้างคู่สม เป็นคู่บุญ ไม่ใช่คู่กรรม เป็นคู่ที่เจอกันแล้วจะมีแต่ความสุข เขาจะดูแลคุณอย่างดี และให้ความรักกับคุณ อย่างที่คุณแบบ ปรารถนา อย่างที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อนเลย Abundance เห็นไหม ได้อยู่ด้วยกันแล้วดี พากันเจริญด้วย Abundance ก็ออกมา เฮ้ย มันมีแต่ไพ่ดีๆอะ มีแต่ไพ่ดีๆอะสำหรับนี้ ไม่ใช่สำหรับนี้สิ คลิปนี้เปิดออกมาแบบ เอ้ย รวมไพ่ดีนะคะ Improving Health นี่ก็ดี สุขภาพ สุขภาพกาย สุขภาพใจ ดีหมด เมื่อเจอกัน พากันไปในทางที่ดีขึ้น ส่งเสริมกันและกัน เมื่อมีครอบครัว ครอบครัวก็อบอุ่น มีความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งร่างกายและจิตใจ มีแต่ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นหมออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มีแฟนเป็นหมอใช่ไหมคะ มีสามีมีภรรยาเป็นหมอ เขาก็จะต้องแบบดูแลเรื่องสุขภาพคุณด้วย มันก็อาจจะสอดคล้องกับไพ่ใบนี้ได้ improving health ช่วยดูแลสุขภาพคุณ ไม่ต้องเสียเงินเลย เพราะว่าเป็นเมียหมอ เป็นสามีหมอ อืม ได้ฟรี รักษาฟรี ดูแลฟรี If you believe ถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคลิปนี้เป็นของคุณ คุณจะต้องได้เจอคนคนนี้ คุณจะต้องได้รักกับคนคนนี้ คนที่ดีงามคนนี้ คุณจะต้องมีความรักที่ดีงามแบบนี้ตามที่ไพ่บอก คุณก็มีโอกาสที่จะได้ คุณก็จะดึงดูดพลังงานนี้มา แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบคลางแคลงใจแบบว่า ฟังแล้วแบบ มันจะได้เหรอวะ อะไรแบบเนี้ย แบบ มันไม่มีทางหรอก จะมาเจออะไรแบบนี้ได้ไง ถ้าในในใจคุณบอกอย่างนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็อาจจะแบบว่ามันไม่ได้อะ เพราะจริงๆอ่ะจิตใต้สำนึกคุณอ่ะ มันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอก เป็นตัวที่เรียกว่าคือมันมันรู้อยู่แก่ใจอ่ะ อืม ถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีทาง มันไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้หรอก ส่วนหนึ่งคือคุณรู้อยู่อยู่ใต้จิตสำนึกของคุณอยู่แล้วว่า เออ อันเนี้ยมันไม่ใช่ของคุณ มันไม่ใช่เรื่องของคุณ มันไม่ใช่ดวงของคุณ และสอง จิตใต้สำนึกสิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณคิดด้วย ในเมื่อคุณคิดว่ามันไม่ใช่ มันไม่ได้ มันก็ไม่ได้ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคลิปนี้เป็นของใคร หรือใครที่โชคดีแบบนี้ได้มีความรักดีๆแบบนี้ผู้อ่านยินดีด้วยนะคะ สำหรับทุกคนเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักกันทุกคนนะคะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ